ก็ถวายความเคารพ คณะสงฆ์ ธรรมอากาลิโก ทุกๆท่าน และขอเจริญพรญาติโยม ญาติธรรมเลยเนาะ ทุกๆท่านมาจากหลายที่หลายแห่งวันนี้ กิจกรรมมันเป็นมงคลเกิดขึ้นที่วัดศรีอุดมวงศ์อีกแล้ว โดยการนำของท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ ซึ่งเป็นเจ้าของสำนัก กิจกรรมที่เรียกว่าประเพณีนี้ เป็นส่วน ที่พวกเราทั้งหลาย ควรชื่นชมและก็ยินดี และก็นำไปปฏิบัติ โดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกของ ความคิดริเริ่มของท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ของเราเจ้าวาด เจ้าสำนัก ปฏิบัติธรรม มีกิจกรรม เป็นประจำเนาะ ถือว่า วันนี้ถือว่าเป็นวันหลังสงกรานต์ ผ่านมาแล้วเรียกว่า บุญหลังสงกรานต์ก็ว่าได้ หรือ สงกรานต์หรือกถาธรรมสงกรานต์ ประเพณีนี้ โบราณท่านถือมา ก็ถือว่าเป็นของดีนะ เราเข้าใจว่าเป็นของดีทั้งนั้น ทั้งส่วนที่เราได้ยินพิธีกรท่านพูดหลายๆอย่างนั้น ท่านก็แนะนำให้เป็นของดีทั้งนั้นแหละนะ โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์นี้ ถือว่าในโลกนี้ดูมันประเทศไทย ที่คนมาเที่ยวมาก มาเที่ยวเป็นวัฒนธรรม สาดน้ำรดน้ำกันเพื่อสนุกสนาน รื่นเริงในส่วนหนึ่ง แต่ในส่วนนี้ทางพระท่านจัดนั้น เป็นของดีเป็นของงามเป็นของที่ พึงพอใจ ภาษาเราเรียกว่า เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ ที่ท่านพระท่านว่าได้เสียสละ การเสียสละนั้นเราได้ ไม่ใช่เสียทิ้งเปล่าๆเราได้นะ ยิ่งเสียยิ่งได้หลวงพ่อปัญญานันทะท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้อะไรทำนองนั้น บางคนก็คงจะมองไม่เห็นเอ๊ะเราได้อะไรให้ไปแล้วเราได้อะไรขึ้นมา เราต้องพูดถึงว่าสิ่งที่เราได้สัมผัสปัจจุบันก็คือความรู้สึกว่าเราดีใจ นั่นคือการได้แล้ว สัมผัสโดยตรงคือดีใจภูมิใจ ที่เราได้ให้ นะ ที่เราได้ให้วัตถุสิ่งของ ได้เสียสละได้มาช่วยงานกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ท่านพระครูดมจัดเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเป็นของดีที่ท่าน อาจารย์ท่านกล่าวเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกันนะ บอกว่าส่วนไหนที่มันเป็นของดีเป็นของงามเป็นของสวยเป็นของเลิศเป็นของประเสริฐ เราก็ควรยึดเอาไว้ถือไว้ ก็วันนี้ก็ให้สามคำ ธรรมกถาสามคำคือว่าอะไร ความเคารพนะ ความรัก ความนับถือสามคำนี้ เป็นคำที่สวยงามมากอาตมาคิดว่าอย่างนั้นนะ ความเคารพที่นี้เราเคารพในพระรัตนตรัย อยู่มาเป็นประจำ วันนี้มาทำคารวะที่พิธีกรนำว่าต้องที่จริงก็น่าจะคารวะพระรัตนตรัยก่อน อย่างคารวะพระสงฆ์ก็ไม่เป็นไรนะทำมาแล้ว นี่ความเคารพ เราเคารพนี้คือนอกจากเคารพพระรัตนตรัยเคารพพ่อเคารพแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณหรือผู้สูงอายุท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย คำสามคำนี่แหละที่เราอยู่กันทุกวันนี้พ่อ เคารพแม่แม่เคารพพ่อนะ พวกเราทั้งหลายเขาเคารพพระรัตนตรัยแล้วก็เคารพครูบาอาจารย์ผู้ชี้แนะ ชี้ทางธรรมให้ นี่เป็นความเคารพกัน ความเคารพความคารวะกันนี้เป็นของดี อย่างเมื่อกี้นี้ <coughs> อาตมาว่า ก็น่าจะทำควรพึง ควรทำนะ ในฐานะว่าเราเป็นสงกรานต์ก็คือเป็นวันใหม่ปีใหม่ของบัตรใจไทยเรา มาแต่ว่าพระสงฆ์เราธรรมเนียมว่าเข้าพรรษาจึงไปคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่สงกรานต์อย่างนี้เรา ก็ว่าได้สมมติก็ว่าได้เหมือนกับทำเมื่อกี้นี่นะ สามีจิกรรมเนี่ย กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามนี่เป็นหลักใหญ่อยู่ตรงนั้นแล้ว คือให้อโหสิกรรมให้แก่กันอาจจะพลาดพลั้งในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรทำนองนั้นนะ อันนี้คือเป็นส่วนดีว่าเคารพ ผู้สูงอายุก็ว่าได้หรือพระเถระที่มีอายุมากกว่าเรา ลูกเคารพพ่อเคารพแม่มาจากที่ไกลที่ไปทำการทำงานต่างจังหวัด โอ้วันสงกรานต์นี่เคารพพ่อเคารพแม่รดน้ำดำหัวแสดงความคารวะนั่น เป็นของดีไหมของดีประเทศไทยเราวัฒนธรรมเราเป็นของดีนะ พ่อแม่ก็ เคารพลูกลูกเคารพพ่อแม่แสดงความชื่นชมยินดีที่ลูกมาทำคารวะ นั่นนี่เป็นวัฒนธรรมที่น่าพึงพอใจอะไรทำนองนั้นนะ ในประเพณีมาทำกันมา โดยเฉพาะวันนี้กิจกรรมของท่านพระครูดม ก็ได้บอกคณาจารย์ทั้งหลายที่ผู้ชี้แนะธรรมชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสารให้ ก็มาด้วยน้ำใจ น้ำขอพูดน้ำสักหน่อยวันนี้นะน้ำเป็นสิ่งที่เราปรารถนานะ ทุกคนปรารถนาน้ำ แต่ว่าน้ำนั้นมีทั้งน้ำนอกและก็น้ำใน พูดถึงน้ำนอก เดี๋ยวนี้ถ้าหากว่า พ่อแม่พี่น้องขาดน้ำ แต่น้ำใจข้างในไม่ขาด เดี๋ยวนี้กำลังเป็นหน้าแล้ง กำลังบ่นกันว่าน้ำไม่พอ ทำเกษตรอะไรทำนองนั้นนะ แต่ถึงน้ำภายนอกนี่ไม่มีแต่ว่าน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องอย่างมาวันนี้มาด้วยน้ำนะ นั่นก็คือน้ำจิตและก็น้ำใจที่เปี่ยมด้วย ความเชื่อ ความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย ในครูบาอาจารย์ที่ท่านชี้ให้แนะให้ว่าเนี่ยควรทำควรปฏิบัติมันเป็นของดีนะญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าน้ำที่เป็นของสำคัญ นะอย่างอยากจะพูดคำว่าเราทำบุญแล้วกรวดน้ำบางท่านก็บอกว่า ถ้าน้ำไม่พร้อมก็กรวดใจก็ได้น้ำใจนั่นแหละนั่นน่ะนะ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะ อันนี้เพราะฉะนั้นน้ำที่เราสาดกันนี้เป็นน้ำภายนอก รดให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นน้ำภายนอก แต่น้ำใจนี่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าท่านทั้งหลายไม่มีน้ำใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาความ เคารพ ความรักในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาไม่ได้เลย มาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นน้ำภายในเนี่ย ถือว่าเป็นน้ำที่สำคัญที่สุด ของญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ทั้งพระสงฆ์ด้วย อันนี้สองคำนะนี่ความรักพ่อลูกหลานต่างๆที่ไปทำการทำงานทางอื่นทางไกลกลับมารักพ่อรักแม่ มาคารวะ ความเคารพความรัก ความรักก็เป็นคำพูดที่สวยงาม ความรักกันเนี่ย โดยเฉพาะพ่อแม่รักกัน พ่อแม่บ้านรักกันนะ พ่อแม่บ้านรักกันแล้วก็รักลูกลูกก็รักพ่อรักแม่เป็นความ ที่ น่าพึงพอใจความรักนี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รักกันไม่เอ็นดูกันไม่เมตตากันแล้ว มันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ทางศาสนาท่านว่าให้รักกันพระพุทธเจ้าก็ว่าท่านให้รักกันนะ มีอะไรก็เอื้อต่อกัน ผิดเล็กผิดน้อยก็พยายามผ่อนปรนกันอะไรทำนองนั้น ที่ความนับถือวันนี้นับถือว่าเป็นญาติธรรมที่ท่านพระท่านว่าเนี่ย ถือก็ว่าเป็นคำสวยงามญาติธรรม ญาติสายโลหิต ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันครอบครัวเดียวกัน ญาติธรรม ทั่วไปญาติทั่วไป ญาติในสายเลือดหรือไม่สายเลือดก็ถือว่าเป็นญาติ แต่คำว่าญาติธรรมเนี่ยก็ให้มีธรรมเสมอกัน นะคนนั้นก็มีธรรมคนนี้ก็มีธรรมมันก็เข้ากันได้ นะสมมติว่าธรรมนี่แหละ ธรรมนี่ก็คือธรรมชาติน้ำก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง จิตใจเราก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งคิดได้ทำได้คิดดีก็ได้คิดไม่ดีก็ได้ จิตใจเราก็เป็นธรรมชาติ แต่ก็ต้องให้เหนือธรรมชาติบางอย่างไม่ใช่ว่าธรรมชาติเป็นก้อนหินก็อยู่อย่างนั้นไม่ใช่หรอก ธรรมชาติจิตใจนี้พยายามที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ท่านว่าอย่างนั้นเหมือนกับน้ำ แต่ว่าจิตใจเราก็ต้องทวนกระแสของ ที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำคือความไม่ดีนั่นแหละนะสมมติว่าอย่างนั้นนะ เอาละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝาก ท่าน คณาจารย์ทั้งหลายที่เป็นผู้ชี้แนะ ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารให้แก่ญาติธรรมทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านพระครูดมวรานุวัฒน์เป็นเจ้าของสำนักท่านคิดริเริ่ม ให้ทุกคนทุกฝ่าย นะ ให้กล่าวกันคำว่าความเคารพกัน ความรักกันและก็ความนับถือกันซึ่งกันและกัน ผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็เคารพผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นฝากสามคำนี้ไว้ว่า ถือว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์อาตมาคิดว่าอย่างนั้น บุญญฤทธิ์ที่ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราด้วยถ้าสามคำนี้แล้วขออำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่เราได้ถือปฏิบัติมา ทุกท่านทุกตนให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความอยู่เย็นเป็นสุข มีทุกข์ก็ที่ทุกข์น้อยเนาะ มีสุขก็ให้สุขมากถ้ามันจะมากขึ้นนะ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บเป็นตัวเบียดเบียนมนุษย์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนเราทุกคนทุกท่านปราศจากโรค ถ้าไม่มีโรคแล้วทำอะไรก็ได้ถ้ามีโรคแล้วก็เก็บออดๆแอดๆตัวนี้ ก็ต้องฝืนละให้จิตใจมันสูงเอาไว้ทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัติ จงทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สาธุ